เด็กเด็กสมัยนี้มันโตเร็วนะ
<laughs> ได้เลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับผมเอก XZEET อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Azar จีบสาวประจำสัปดาห์อีกแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ลงเลยนะในอาทิตย์นี้ <laughs> ก็มาลงแบบประจำสัปดาห์ของจริงนะครับอันนี้ก็มาลงวันเสาร์นะฮะวันนี้เป็นวันเสาร์นะได้ดูแน่นอนโอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู จีบสาวกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปดูจีบสาวนะครับผมวันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนะครับผมเป็นเกมตู้คีบตุ๊กตา สองพันยี่สิบ หากอยากเล่นนะครับผมสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท L ห้า ห้า S นะครับผมต้องมีแอดด้วยนะครับผมถึงจะ เล่นได้นะครับผมเป็นเกมตู้คีบตุ๊กตานะครับผมไม่มีตังก็เล่นได้นะครับผมเล่นฟรีแล้วก็ได้ตังค์จริงๆนะครับผมปรับอัปเดตใหม่มานะครับเล่นง่ายแล้วก็ได้ตังค์ง่ายๆกว่าเดิมนะครับมีตุ๊กตาแบบน่ารักน่ารักฟุ้งฟริ้งกิ้งกล่องแก้วให้เลือกคีบได้แบบรวดแบบเยอะแยะเลยนะเออรวมเงินรางวัลครับผมถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมก็ เยอะเกินแล้วก็ถ้าหากเข้าไปเล่นนะครับผมมีโบนัสให้หมุนฟรีแบบไม่เสียตังค์นะครับสิบกว่ารอบนะครับผมแล้วก็ได้ตังค์แบบ ชิวๆอ่ะเออให้สมัครฟรีแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมก็ไปแอดไลน์ ห้าห้า S L ห้าห้า S แล้วก็ขอแล้วก็พิมพ์บอกพนักงานว่าอยากเล่นเกมตู้คีบตุ๊กตาแล้วก็บอกพนักงานไปนะครับแล้วพนักงานก็จะส่งลิงก์มาให้นั่นเองนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับผมเกมที่ผมมาแนะนำวันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผมปะเดี๋ยวเราไป หาสาวดีกว่า
เขาบอกว่าเขาพอไม่ ขอสอนกับลุงนุ่นวะ
ฮะอะไรนะ ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ <laughs> พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไม้ชื่อไม้
ชื่อไมค์อ๋อ โอเค โอ้
อายุเท่าไหร่ทำไมเรียกเราว่าพี่อ่ะ
ผมอายุสิบเจ็ดเอง
สิบเจ็ดจะเรียกกูพี่มึงดู
<laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้
ใช่เหรอทำไมหน้าตาเหมือนเหมือนไม่ใช่สิบหกอ่ะ
ใจร้ายจัง
ไม่ก็แบบสวยแบบสวยเกินวัยไงสวยเกินวัย
เด็กเด็กสมัยนี้มันโตเร็วนะ
<laughs> ได้เลย <laughs> แล้วแล้วมายกินข้าวยัง
ยังเลยเดี๋ยวค่อยกินดึกๆค่ะ
อ๋อถ้าไม่อยากกินข้าวมากินพี่ก็ได้นะ
อ่อยจริง
<laughs> หยอกเล่นโอ้โห แล้วมายอยู่กับใครเหรอ
อยู่กับเพื่อนค่ะ
โอ้โหยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยใช่ปะ
ใช่ ใช่ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
เอ้ยทำไมชุดมันแปลกๆเหรอทำไมชุดมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ชุดเอ่อเรียนไอ้นู้นเรียนอะไรเขาเนี่ย ไอ้พวกเรียนเรียนสายอาชีพอะเรียนภาษา
อ๋อ ชุดก็เลยสวยๆเท่ๆหน่อย
ใช่ชุดเขียนยาว
โอเค แล้วอ๋อปัดเฉยเลย <laughs> อะไรของกูวะ พี่ร้านอะไรเนี่ยอยู่ร้านอะไรเหรอ อยู่ร้านอะไรครับ เป็นเด็กเสิร์ฟเหรอหรือว่ามาเที่ยว อ้าว คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะเออ
ไม่ใช่ ลูฟี่
จบแล้วคุณนึกว่าคุยอะไร
อุ้ยแกลูฟี่
สวยป่ะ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 
อุ้ย อยากได้
เกินไป
โอ้ย กูกดใจให้กูจะกดไลค์ให้แค่คนมีลูฟี่เท่านั้นนะเออ
สุดยอด ถัดมาหนึ่งเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว ฟังก็รู้เลยว่าเป็นเพลงไม่เข้าใจ
เฮ้ย เย้
อยู่แล้วอ่ะอยู่แล้วอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ่ะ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 กูลืมฟ้องไอ้เหี้ย
เอา
ก็ไปเลยถ้าคิดว่ามีความสุขดี
อ่าจัดมา
ไม่ได้เชิญ ดังคุณไว้ตรงนี้ นี่ไปเลยบอกก็
เดี๋ยวเราเราตามบ้าง ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้ ก็ไปเลยเธอคิดว่ามีความสุขดี ไปเลยฉันผมไม่ได้รั้งคุณไว้ตรงนี้ นี่ไปเลยเพราะเขาทำให้คุณ happy ผมยินดี ถ้าเขาทิ้งคุณมาเมื่อไหร อย่าหันมาเพราะตอนที่คุณกำลังจะไป ไม่หันมองหัวใจตรงนี้มีเหลือเยอะแยะ Say goodbye เพราะคุณชอบทิ้งความหลังเอาไว้ เลยเอาไว้ ชีบอกชีอะไรมันนี่ชีก็เลยต้อง say goodbye ข้ออ้างที่ไม่มีเหตุผลเธอบอกว่าเราที่กันไปจากความรักที่แย่มันก็เลยจบลงปงไป พอแล้วนะ เศร้าไปเศร้าไป
เงาบ่
ฮะ
ขอเพลงแน่
เพลงอะไรครับพี่จัดมา
เตางอย
โอ้ยเต่างอย <coughs> มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามใจแต่สุดท้ายดันไม่เกิดตื่นน้ำตาเฮ้ยอะไรเนี่ยโห เดี๋ยวอย่าเพิ่งบ๊ายบายดิอยากคุยก่อนเออ
ฮะอุ้ยก็สวัสดีไง
อ๋อสวัสดีครับ
เอาไอเรียกเลยสิโอ้ยมันไอแพดมันถึงแล้ว ตั้ง
ทำอะไรอยู่หรอ
กินอยู่
กินอยู่
เออเวลานี้ต้องกินแล้ว
กินอะไร
กินกล้วยฉาบ
อิ่มไหมอะ
เนี่ยขนมอะไรเนี่ยเออสแน็ค
โอ้ ถ้าไม่อิ่มมากินเราก็ได้
อร่อยปะล่ะ
เฮ้ย ต้องลองนะแบบเนี้ย ของแบบนี้มันต้องลอง เฮ้ยนี่พี่อยู่พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย อ้าวกองตกกันเลยทีเดียวเชียว
ว่าอีกไม่นานจะแตก สั่งกล่องเดี๋ยวนี้ น้องอุ้ยน้องเป็นไงบ้างเนี่ย แตกเลย ไม่แตก
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมี วิชาแค่ท้าสะกดใจ หามองใคร รักใครหลงแต่เธอคนเดียวไม่มีวิชาก็หลงอ่ะคนแบบเนี้ย อ้าวหัวเราะ อะไรนะ อยู่คนเดียวครับหน้าม้าเธอสวยมากเลยอะ
แม่นอยู่บ่มันบ่ทอกันเดะ
หน้าม้าพี่น่ารักมากเลยครับ พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบเจ็ด
โว้ยรุ่นเดียวกันนี่หว่า ว่าไงเพื่อนเพื่อนวันนี้เพื่อนไปเรียนเปล่า
ฮะ
วันนี้เพื่อนไปเรียนเปล่า เอาเพื่อนทำไมไม่ไปเรียนเนี่ย เพื่อนดื้ออีกแล้ว
วันนี้เรียน เนาะ
เจอผู้หญิงทีนึงก็อยากคุยนานๆอย่าปัดได้ปะ
ได้ค่ะ
โอเคบอกแล้วนะบอกว่าไม่ปัดแล้วนะ
อย่าเพิ่งปัดเรานะ
ได้
โอ้โห
อย่าเพิ่งปัดนะ
เธออย่าปัดเรา เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
เอาจริงดิ
ไม่ปัดเรานะ
ตก ตกหลุมรักเธอเมื่อแรกเจอหัวใจมันเพ้อจนหลงละเมอไม่ คิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นผมเลยคิดคือคือชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ
เอ้าทำไมกูไม่ได้กดไลค์ให้เขาอ่ะ กูกดแล้ว ไอ้เหี้ย
หรือเธอมีวิชา
กูจะกดจะกูกดหัวใจให้นะเขา
คาถาสะกดใจ หากมองใคร
อุ้ย
รักให้ลงแต่เธอคนเดียว
ชอบกับคนเล่นกีตาร์
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกังวนกวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
หัวคน
ง่ายชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ ชื่อฟิต ชื่อฟีดฟีดอะฟีด
อายุเท่าไหร่
อายุ สิบเก้า หยอกครับผมหยอกโอ้โหเชื่อด้วยนะ
อ๋ออ๋อ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ชื่อชื่อ
ได้ละ
สิบเจ็ด
อายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
อ๋อ เด็กเด็ก add เฟซพี่มาได้
เอ้ยทำไมไม่เห็นหน้าเลยครับเนี่ยโอ้โหคุยกันก็เห็นหน้าหน่อย
เออมันเขินมันเขินมันมันกล้องกล้องมัน
เขินอะไรไม่ต้องเขิน
แสงในห้องพี่มันเยอะอะแล้วมันตลกอะ
มันเป็น
เออ
หอมันเป็นสีฟ้าแล้วหน้ามันแสงตลบ
เออ เพดานไปไอ ผนังมันเป็นสีฟ้าแล้วเวลามันเจอแสงมันแบบเห็นไหมจมูกพี่ก็ไม่เห็นแล้วเนี่ย
เอ้ยนิดนึงดูนิดนึงไม่เห็นอยู่
ตาพี่ก็ไม่เห็นเลย
โอ้โห
พี่หน้าเหมือน
ก็ให้ดูให้หมดเลย
แล้วน้อง
วิทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยอะ อร่อยเลย ขำขำ ขำ
เปล่า อร่อยนะพี่
อย่าทำให้รักเดียวมันหลง
เป็นพรีเซนเตอร์
เดียวมันรัก ฉันตั้งหลักไม่ทัน
เดี๋ยวสำลักน้ำตาย
เดียวใจไว้ไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจชื่อที่รักครับ
ชื่ออะไรคะ ชื่อที่รัก ว้าวเนี่ย
อืม
แอบแฟนมาเล่นปะเนี่ย
โห หน้าแบบนี้ไม่มีแฟนหรอก
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบเจ็ดเอง
เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดเอง
อุ้ยพี่ปีเดียวเอง
เฮ้ย
เรียกมันป้ายก็ได้ก็ป้ายเหลืองหน่อยนะ
อยู่กับใครอ่ะ
คุยได้ปะคะ
ฮะ
คุยด้วยได้ปะคะ
ทำไมจะไม่ได้อ่ะ
เฟซหรือไลน์นี่คะ
เฮ้ยเฟซหรืออะไรดิ เอาเฟซมาเอาเฟซมา
จะหนู ให้หนู add ไปหรือพี่จะ add มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ add ไป
อะไรนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เฟซพี่ไปด้วย อ่า โอเคงั้นไปแล้วนะ
เอ้าค่ะ
โอ้
ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อนั่งนั่งเล่นครับนั่งเล่น
อย่าหันมาเลยอ่ะ
แล้ว
ไม่นะ
แล้วพี่ทำอะไรครับเนี่ย
แรงมาก แล้วพี่อายุเท่าไหร่
อันนี้คุยกับใครวะเนี่ย
เอ้า อยู่อยู่สองคน
อ๋อคุยกับผมเหรอตอนนี้
อ่ะ
อ๋อนึกว่าคุยกับคนอื่นอยู่
เอาค่ะพี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบสิบเจ็ดเองครับ
ตีมันไม่ เป็นอายเธอ แต่รุ่นใหญ่
เด็กจะตายใช่ปะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
อ่าดีดีดี ดีดีดี
ลองคิดถึงหนูสักครั้งใจเพียงไม่
หนึ่ง สองทีอะไร
มีใคร
ฉันแก่แล้วมันไม่ใช่แฟน
ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนู บ้างหรือ ยัง
อย่า
เปิดใจให้หน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ใช้ยิ้มหนูก็ ไป
พอมากเลยค่ะ
ถึงหัวใจ
อยากให้มาร้องอยากมาอยากให้มาร้องให้ฟังแบบนี้นะ
อะไรนะครับ
บ่อยๆจังเลยนะ
โอ้ยปอดเก่ง
อะไรนะ
อยากให้มาร้องให้ฟังแบบนี้บ่อยๆจังเลยนะคะ
เอ้ ย ขอดูหน้าไว้ก่อนดีจะได้จำได้
ไม่ค่ะ
ไปแล้ว
เอา
ไปแล้ว
ไปแล้วเฉย
นะคะพี่
น้องแลนี้ละจ้า
ครับ
ขอบคุณสำหรับบทเพลงเพราะๆค่ะ
ถ้าจะดีกว่านี้ถ้ามีเพลง
ครับ บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ เจ็บเหมือนจะมีใจแต่บางทีเหมือนไม่
ค่ะ
ก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะลังไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจ
เช็คเมนด้วยว่าอะไรตั้งแต่มัธยมอยู่ด้วยยัง
ทำไง
จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
อยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับเพื่อนค่ะโอ้ยอีโด
มึงให้ดูด้วยเลย
อยู่กับเพื่อน
อ๋อครับพี
เพื่อน
ตัวแล้ว
่ พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุแปดสิบครับน้อง
เอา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 หนูโอ้ไม่ได้ลูก เอ้ย
ยี่สิบห้าแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่
<laughs>
พี่อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะ
อ๋อครับพี่
หนูอยู่ปไหนอะ
ผมอยู่ป หกครับ
หมอ อยู่มหก
ป หก
อยู่มหก
หยอกครับอยู่มห้าครับ อะไรครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรครับเนี่ย
หน้าเด็กอะรู้หรือหรือยัง
แล้วน้องก็ถึง
อ่ะ
นี้
อ๋อเอออยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่เชียงรายครับผม
เชียงรายอีกแล้ว
เชียงราย
เป็นคนเหนือน่ารักจังอะ
อะไรครับเนี่ย
เชียงรายอีกแล้วอยู่จังหวัดอื่นไม่ได้เหรอ
ลองคิดถึงหนูสักครั้งจะเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีผม บ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน
เล่น
แค่เห็นตอนพี่เช็คยิ้มหนูก็ละลายถึงหัวใจ
น่า น่ารักไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยแต่เป็นนะ
แล้วพี่นี่เป็นคนไหนครับเนี่ย
พี่เป็นคนใต้
เป็นคนใต้
น้องเป็นคนเหนือพี่เป็นคนใต้
โอ้โหคนละขั้วเลย
น้องอยู่ขั้วโลกเหนือพี่อยู่ขั้วโลก แต่ว่าก็เข้ากันได้ เดี๋ยวเข้ากันได้นะ
แต่เข้ากันได้ด้วย
หัวท้ายเรามาต่อกัน
เดี๋ยวหัวใต้มาต่อกัน แปลก
จีเป็นคนใต้อะน้องฟังบีรู้เรื่องไหมอ่ะ
ๆรู้ครับผม
เป็นไปไหนอ่ะทำไมถึงมาเล่นแอปนี้อะ
อ้าว แฟนก็เนี่ยก็คุยอยู่นี่ไงครับ
ว้ายมาเนี่ย
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
โอ้ยสุดนะเนี่ย ตกเด็กยอดเลย
เดี๋ยว อะไรนะ
ใจจะไหว
เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วป่ะ
ใช่
จริงไหม
ใช่ครับ
น้องไม่ไกลลงลงก็
โอ้โห
ขึ้น เออ
ผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะ
โอ้น้องพี่ขอน้องพี่ขอน้องอ่าน้อง ส่งไปแล้วน้องก็ยังไม่รับเลย
อ๋อรับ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 ครับรับละ
หนูหนูติดนู่นนะ น้องมีเฟซไหมอ่ะ
<laughs> ได้ครับผมมีครับ
อ๋อ ไหนไหนขอหน่อยไหนขอหน่อย
อ่า ขอหน่อย โอ
ชื่อเอก
ครับพี่
เอกไหม อุ้ยเอกกับแอนเนอะเข้าไปเลยอ่อนมันกันเลยอุ้ยดูดิ
บัดใจละก้ามันบัดใจละก้า
เอกกับแอนโอ้โห อุ้ยเอกกับแอนเหมาะกันเลยอ่ะ
<laughs> เบาได้เบา อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คลิปเลย ใครอยากเล่นก็ไปกดได้เลยนะครับผม บ๊ายบายวันนี้เจอกันครับ จุ๊บจุ๊บ
กคานถ้าแฉกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย